สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนหมอปลาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดมินเสียงห่วยๆอีกเช่นเคยนะคะ เช้านี้พี่อุ๊บวิริยะจะพาลุงพลป้าแตนไปออกรายการถามสุดซอยทางช่อง Nation ที วี ยี่สิบสอง นะคะ พิธีกรก็พี่หนุ่มสอนรามไง จะ on air คืนนี้ทางช่อง Nation ที วี ยี่สิบสอง เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ฝากไปเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนกันเยอะๆนะคะ นั่งดูหน้าทีวีก็เป็นการให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเหมือนกันนะคะ ส่วนจะไปคุยในประเด็นอะไรนั้นต้องรอชมกันคืนนี้นะคะ ขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะนะคะ ที่ไม่ทิ้งลุงพลป้าแตน ขอบคุณหมอปลาพี่น้ำฟ้าและทุกๆท่านที่เชื่อมั่นในตัวลุงพลนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่ง เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องดาวเดินฟ้าชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม
เหินฟ้า
เออแล้วเรื่องบทยาวมีอะไรจะพูดป่ะครับ
ก็
ยอดดวง
เขียนมาเถอะครับ เอาที่สบายใจ
ฉันรอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยี